Toyota Hilux REVO ปี สองพันยี่สิบ ยี่สิบจุดยี่สิบเอ็ดนะครับผมตัวเครื่องสองซีเกียร์ออโต้นะครับห้าอยากหนึ่งในพันเลยตัวนี้ สวัสดีครับผมวันนี้เดี๋ยวพามาชมรถข้าวไม้สักคันลานะครับตัวนี้เป็นตัวพิเศษเลยนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่ามันพิเศษตรงไหนห้าอยากหนึ่งในพันเลยตัวนี้ เดี๋ยวมาดูภายนอกกันก่อนนะครับผม ตัวนี้ Hilux REVO เครื่องซองซีปีสองพันยี่สิบนะครับด้านนอกเราใส่แม็กไม้ยางไม้มาให้นะครับผมแม็กไม้ยางไม้มาให้ขู่หน้าเลยนะครับผมแล้วก็ด้านหลังก็เป็นล้อกระทะบรรทุกนะครับตัวนี้มาพร้อมล้อกระทะบรรทุก ติดตู้แบบนี้ไม้นะครับจดทะเบียนโรงแรมวิศวะเรียบร้อยหมดแล้วนะครับผมอ่ามาดูภายในตู้นะครับผม อ่า ภายในตู้ตัวนี้จะเป็นตู้ติดหลอดมามานะครับผมแต่ว่าจะสภาพค่อนข้างไม่อยู่เลยนะครับผมเป็นหลอดปียี่สิบจุดยี่สิบเอ็ดอย่างที่บอกนะครับอ่า เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะครับ ครับผมมาดูความพิเศษของคันนี้ที่ห้าอยากที่สุดนะครับ ตอนเดียวเกียร์ออโต้นะครับผมเกียร์ออโต้นะครับย้ำว่าเกียร์ออโต้ห้าอยากมากตัวนี้เป็นเครื่องซ่องซีเหล็กไม่วิ่งไปไปแค่สามหมื่นห้านะครับภายในก็สะอาดสวยงามอ่าตามคือรูปแบบด้านในก็เป็นภายในแบบไม้เลยนะครับตัวนี้เดี๋ยวไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันนะครับผม อ่า ห้องห้องเครื่องนะครับตัวนี้ก็ ห้องเครื่องเดิมๆสวยๆเลยครับผมน็อตไม่มีขยับนะครับตัวนี้ขานหน้าไล่เดิมทุกอย่างเครื่องเดิมไม่มีทำเครื่องมันนะครับตัวนี้เป็น Toyota Hilux REVO ปีสองพันยี่สิบ ยี่สิบจุดยี่สิบเอ็ดนะครับผมตัวเครื่องสองซีเกียร์ออโต้นะครับราคาเปิดแค่สี่แสนแปดหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นลูกค้ามีประวัติหรือว่าไม่มีประวัติก็ฟรีดาวได้นะครับคันนี้พ้นอยู่ประมาณ แปดพัน บาทเข้ามาชมกันได้เลยครับผมตีเต้นนอบสวัสดีครับผม
Without you, without you, don't work for me. Without you, without you, don't work for me.